ครับก็ขอสวัสดีครับในช่วงเช้าวันนี้พิเศษนะครับ นะก็ได้ เดินออกมาดูนะรอบๆในกลางกรุงโตเกียวนะครับ เพื่อที่จะ นำภาพ นะบรรยากาศต่างๆของ ในชาวญี่ปุ่น รอบเช้านี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับเขาทำอะไรกันบ้าง ต่างกับ บ้านของเราไหมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นประชาชน วัยรุ่นนะหนุ่มสาวต่างๆครับเขาทำอะไรกันเดี๋ยว จะไปไลฟ์สด นะรอบๆที่พักนะครับ รอบๆที่พัก นะให้กับนะพี่น้องชาวมวยหรือทุกๆคนได้ชมครับ ไปดูกันครับ อันนี้เดินออกมาจากภายในโรงแรมนะครับ สิ่งที่ เห็นได้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับ ความสะอาดของถนนนะครับ สะอาดมากครับ เป็นความสะอาดของถนนที่ นะสะอาดมาก รถนี่เขาจะวิ่งกันน้อยมากครับ ส่วนมาก นะรถ ประเภทรถยนต์นี้ จะน้อยจะมีแท็กซี่บริการ รถส่วนตัวนี้ก็จะวิ่งน้อย นะส่วน ประชาชนหรือพวกหนุ่มสาวต่างๆ นั้นจะใช้วิธีการเดินนะครับ ส่วนมากจะใช้วิธีการเดิน มีตรงสี่แยกต่างๆนั่นนี่ นะเขาให้ที่ศึกษามาเขาก็ให้ความปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องของ นะประชาชนของเขาดีมากนะครับ มี นะทางม้าลายนะครับ ตรงนี้ นะถ้าช่วงที่ไฟเขียวเปิดนี่ครับมีไฟเขียวแล้วตรงแยกนะครับ นี่จะ เขาก็จะเดินกันอย่างนี้ครับ นี่ เขาก็จะเดินกัน ส่วนมากเดินครับ เดิน นะสวัสดีลูกสวัสดี พ่อมาไลฟ์สดเกี่ยวกับ ดูเด็กๆนะของญี่ปุ่นเขา ปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าประชาชนนั้นส่วนมากจะ ใช้วิธีการเดินนะครับ นี่นะ ทางม้าลาย รถส่วนตัวนี่น้อยมาก มอเตอร์ไซค์นี่แทบจะไม่เห็นเลยครับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เห็น หาดูมอเตอร์ไซค์นี่ยากเลยฮะ ไม่มี นี่ ตอนเช้าเดินไปอีกรอบหนึ่งครับเดินรอบๆอาจจะพาเดินไปดูรอบๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ห้างนะครับห้าง นะห้าง มีแท็กซี่ไว้ให้การบริการ บ้านเราก็ไม่ต่างครับไม่ต่างกับเขาเท่าไหร่แต่ว่าต่างก็คือตรงที่ ความปลอดภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนนี้นี่ โอ้โหถ้าการเดินนี้จะทำให้มีความปลอดภัยสูงมาก นี่ครับ นักเรียนนักศึกษาประชาชนต่างๆนั้นนี่ ใช้วิธีการเดิน ส่วนรถบัสนี่ก็เท่เลย คนขับรถบัสนี่เท่มากเลย แต่ผมจะซูมคน ขับรถบัส แต่งตัวเขาเท่มากเลยคนแต่งรถบัส พอ <coughs> ช่วงติดไฟแดงนะก็จะหยุดนะครับจะหยุด ก็หยุด เขาก็จะหยุดเป็น แนวทาง ไม่ว่าจะเป็น รถมอเตอร์ไซค์ รถใช้ส่วนตัวนี้ ยากครับตอนเช้าๆนี้แทบจะมองไม่เห็นเลย มีรถบัสประจำทาง นะครับประจำทางจะใช้ นะส่วนใกล้ๆเขาก็เดิน ก็เป็น ภาพนะที่ นะ นะถ้าอย่างนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะ นะครับน่าจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่รู้สึกว่าจะ อาจจะน้อยมากนะครับจะน้อยมากเพราะว่าส่วนมาก นะเขาจะใช้วิธีการเดิน ที่เน้นส่วนมากก็ เป็นนักเรียนนักศึกษานะฮะ นักเรียนนักศึกษา แล้วก็ ผู้คน นะก็ออกไปทำงาน ร้านค้าแผงลอยต่างๆนี้ไม่มีเลยแหละครับ นะ ไม่มีครับเดี๋ยวเราจะเดินอีกรอยสักจุดหนึ่งครับเสร็จแล้วก็ จะพา เดินไปที่อื่นๆดูนะครับอันนี้คือ ในใจกลางนะครับใจกลางของเมืองโตเกียวเลย สวัสดีทุกคนนะครับ บ้านเราน่าจะอยู่ในประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับอันนี้บ้านเขา เกือบ จะ3 โมงเช้าแล้ว เกือบจะ3 โมงเช้าแล้ว มี เส้นทางเดินเท้าชัดเจน ก็จะพาเดินไปที่อีกสักมุมหนึ่งนะครับมุมหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนครับบรรยากาศภาคเช้านะครับเรา เดินมาชม หลังจากเสร็จภารกิจในการ แข่งขันชกมวยเสร็จนะครับเราก็ มีความสุขครับลูกหลานของเรา ที่ นะ สามารถนำชัยชนะกลับบ้างแพ้บ้างนะครับ ก็จะพาเดินเนี่ย ชอบในส่วนที่ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดนะครับความสะอาด กับ นะผู้คนส่วนมากจะใช้วิธีการ เดินครับ เดินเป็นหลักครับทางม้าลายนี้ เยอะนะครับในเมืองญี่ปุ่นแล้วก็ รถเขาก็จะ หยุดนะครับหยุด นะ ร้านค้าต่างๆก็ ไม่แตกต่างจากบ้านเราครับตื่นเช้าขึ้นมาผู้คน เขาก็จะทำความสะอาดนะครับความสะอาด อันนี้ก็อีกมุมนะครับอีกมุมหนึ่ง นะที่ เดินมารอบๆนะครับรอบๆ เป็น คาเฟ่ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับตื่นเช้าขึ้นมาบ้านเราก็น่าจะอยู่ประมาณ เท่าไหร่ละ6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ ส่วนที่ผมกำลังเดินอยู่นี่ประมาณ เกือบจะ3 โมงเช้านะครับของญี่ปุ่น ไม่ได้ดูบรรยากาศช่วงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบรรยากาศประมาณสัก เย็นนี้จะเอาบรรยากาศต่างๆเมื่อวานนี้ก็ได้ไป นะเที่ยวชมที่โตเกียวโดมนะครับในการแข่งขัน ชกมวยนะที่ โตเกียวโดม มีการชิงแชมป์ด้วยกัน2รุ่นครับ ไทยของเรานั้นก็นำเอาทั้งมาเฟียทั้งเยลลี่นะครับมาทำการแข่งขัน เดี๋ยวเดินกลับโรงแรมครับเดินกลับโรงแรม อากาศตอนนี้ก็จะ วันนี้สบายหน่อยครับวันนี้สบายหน่อยนะ10ขึ้นมา11 องศาครับวันนี้สบายหน่อย ก็ถือว่า เป็น นี่ครับ มอเตอร์ไซค์โอ้โหอยากจะให้ บ้านเราเหมือนบ้านเขาจริงครับมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถ สัญจรประจำทางรถส่วนบุคคลนี่น้อยมากเลยครับแทบจะไม่มีเลย มีแต่รถบัสมีแต่รถบริการในนี้ครับ มี รถบัสแล้วก็มีแท็กซี่จอดได้เป็นจุดเป็นจุด สวัสดีครับบอย สวัสดีครับ 6 โมงครึ่งบ้านเขาก็จะอยู่เกือบ 3 โมงครับ เกือบ 3 โมงเช้า นี่ มาดูเช้าๆ นี่ไม่ อยากจะให้ลูกหลานบ้านเรามาดูครับ ไหนมอเตอร์ไซค์สักคันเดียวก็ไม่มีนะ นี่สะอาดสะอ้านดีมากเลย ท้องที่นะ ร้านค้าแผงลอยที่นะ ตรงฟุตบาทอะไรต่างๆ นี้ไม่มีครับ ไม่มีนะ มีแต่ทางเดินนะ เขาเน้นเรื่องความปลอดภัย เรื่องนะ สวัสดิภาพมากครับ สวัสดีครับทุกๆ คนครับ อันนี้ผมมาดูสภาพนะของประชาชนนะ ชาวญี่ปุ่นในช่วงเช้าๆ นะครับ เขาปฏิบัติภารกิจอะไรกันบ้าง นี่ครับ พอถึง นี่ครับ เต็มเลยครับ ส่วนมากใช้วิธีการเดินนะครับ เดินเดิน นี่ถ้าใช้วิธีการเดินลักษณะนี้นี่ ผมมองดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานี่จะอุบัติเหตุต่างๆ จะน้อยมากเลย ดูนะครับ รถส่วนตัวนี่แทบจะไม่มีเห็นมองเห็นเลยครับ เขาจะใช้รถบัสนะครับ รถบัสกับรถแท็กซี่ไว้เป็นจุดต่างๆ นะครับ แท็กซี่มีแท็กซี่มิเตอร์ไว้เป็นจุดต่างๆ นี่ แต่ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ถ้าเป็นนานๆ เห็นใช้ครั้งหนึ่ง สิ่งที่เห็นคือเขาเดินนะครับ <laughs> ชอบมากๆ เลยครับ ชอบมากๆ เลย นี่ไหม ตรงไฟแดงนี่นี่ เรื่องกฎจราจรต่างๆ นี้นี่ ผมว่าเขาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมาก เมื่อคืนนี้ได้สอบถามว่าในช่วงที่ไฟแดงไม่ว่าจะเป็นรถไฟแดง ไม่ว่าจะเป็น รถวิ่งแต่ถ้าเราเดินตัดนะครับเดินตัด ไฟเขียวของเขาไปนี่เกิดรถเสียหายเราต้องรับผิดชอบเขาด้วย นะครับเช่นเดียวกัน กับในช่วงที่ นะเขา กำลังเดินผ่าน ในช่วงที่ไฟเขียวกำลังเดินผ่านเนี่ยเปิดไฟเขียวอยู่นี่ถ้ารถมาชนนี่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ติดคุกเลย นี่นะครับ ตอนเช้าขึ้นมา นี่ครับไฟเขียวแล้วไฟเขียวสำหรับทางเดินนะครับ นี่ไฟเขียวสำหรับทางเดิน ชื่นชมเลยครับชื่นชมเลย ชื่นชม นักเรียนนิสิตนักศึกษา เอานะครับ เราก็จะเดินตามไปตรงนี้แหละครับเดินตามเขานี่แหละ เดินตามไป เข้าไปเรื่อยๆ นะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับชื่นชมนะครับบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านดี นะ นี่ในกลางเมืองโตเกียวนะครับ ในกลางเมืองโตเกียวก็ จะประมาณนี้ประมาณนี้ รถโล่งเนี่ยโล่งโล่งเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่ โล่งก็คือ นะรถส่วนตัวนะครับไม่ได้ใช้ครับ นี่ ส่วนมากมีแต่รถบัส นะครับกับ การเดินเป็นหลัก นะรถบัสแล้วการเดินเป็นหลัก ขอบคุณมากบอยขอบคุณมาก นะเมื่อคืนนี้เข้า หลักของมาเฟียครับเยลลี่ส่วนเยลลี่นั้น นะโดนท้ายๆโดนท้ายๆครับ เราก็ต้องอยู่ติดไฟแดงก็ต้องหยุดกับเขาครับหยุดกับเขา ไฟแดงคนครับ นี่แหละครับ บรรยากาศเช้าไฟเขียวครับไฟเขียวแล้วก็ต้องเดินทางครับไฟเขียว เดี๋ยวมาติด ต้องเดิน ว่างๆก็อยากชวนพวกเรามาเดินที่ญี่ปุ่นดูครับ น่าจะ นะสุขภาพดีเป็นอย่างมากเลย สุขภาพ
อืมนับเป็นหนูอีกที
ครับก็
นะ
จะให้รู้
มาดู
อืมแล้ววันเกิดเธอทำอะไร
นะครับบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวก็
ใครให้ก่อนมัน 4,000
จะพาเดินดูไปรอบๆครับจะพาเดิน
อืม
4,000
โอ้
สวัสดีเนยลูกสวัสดี
อะไรเยอะ
เท่าไหร่ พันเดียว
นี่ใช่ไหม
อืม
พันเดียวก็ได้
อืมของขวัญวันเกิด
หนักมากไป4,000
นี่ต้อง ไปบอกพวกเราทุกคนแหละครับโดยเฉพาะลูกหลาน
เอาไปทำอะไรเสร็จแล้ว
อืม
ของเรานี่
เอาไว้ทำอะไร
ทำอะไรคืออะไร
เอาไว้ทำอะไรทำไมไม่รู้
ฝึกเดินนะครับการไปไหนมาไหนบ้านเมืองเขานี่
ไม่
<laughs>
เดินเป็นส่วนมากนะครับ
คอยดูเลยคอยดูนะพ่อแม่จะโอนให้แค่100 เดียว
กฎหมายเกี่ยวกับการใช้รถ ใช้ถนนมอเตอร์ไซค์นี่จบเลยครับไม่มีได้ขี่แล้วครับเขาไม่ให้ขี่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่อง การซื้อรถนะครับที่ผมสอบถามดูเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถนั้นนี่ นะ บุคคลที่จะซื้อรถได้นะครับคนที่จะซื้อรถได้นั้นจะต้องมีที่จอดรถ นะเขาจะมาตรวจสอบว่ามีที่ นะจอดรถจอดอะไรไหมถ้าไม่มีที่จอดรถนี่ นะถ้าไม่มีที่จอดรถนี่ก็ จะไม่สามารถเดี๋ยวเอาร่มไปเก็บก่อนครับ นี่คือโรงแรมครับที่พัก เดี๋ยวเอาร่มไปเก็บก่อนจะเดินต่อ เดินต่อครับ ชอบครับสิ่งที่ชอบก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ความสะอาดนะความสะอาดแล้วก็ แผงลอยนะครับแผงลอยตาม ฟุตบาทต่างๆนี่โอ้โหไม่มีนะครับ แล้วก็รถที่ จะมาจอดตามขอบทางไหลทางเหมือนบ้านเรานี่ หมดสิทธิ์ครับไม่มีครับ กฎหมายเขารุนแรงครับกฎหมายเขารุนแรง มีเด็กนักเรียน นิสิตนักศึกษานี่ เดินนะครับ เดิน สวัสดีครับคุณแม่มาเฟียครับ สุขใจก็เลยตื่นขึ้นมาเช้าๆมาไลฟ์สดนะครับมาไลฟ์สดให้ ดูสภาพบ้านเมือง นะของชาวญี่ปุ่นนะครับที่เมืองโตเกียวนะครับให้ นะพี่น้องชาว มวยของเราได้ชมครับ ไม่ยากครับ อาหารในมาเที่ยวนี้ อาหารการกินนี่ ก็ไม่ต่างกับบ้านเราครับแต่ว่า นี่ครับร้าน Family Mart ต่างๆนั้น ก็ไม่ต่างกันครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่เยลลี่ครับ มีโอกาสนะครับเดี๋ยวเขาจะรีแมทอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเยลลี่ นะเปิดได้ถูกแต่ว่า ด้วยสภาวะเกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายนะครับร่างกายนั้นทำให้ บนเวทีนั้นก็เลย นะสู้เขาไม่ได้นะครับ ป้อมปัดป้อมเบี่ยงกัน นั้นก็ท้ายๆ นะครับสู้เขาไม่ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวาน
ผมเลือก3436
เอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากนะครับก็ อีกเดินไปอีกสักมุมหนึ่งครับเดินไปอีกสักมุม
บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ 1. เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่ง ๆ ทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้มีอยู่
บุรีรัมย์2 วันถึงเจ้ากดได้เลยค่ะกดได้เลยพี่ๆคนไหนสนใจกดในตะกร้าเลยนะคะ ลูกค้าส่งตรงจากจังหวัดเชียงใหม่ให้ตะกร้า4สั่งแล้วค่ะ60 บาทพอดีอุ้ยขอบคุณค่ะรีบจีบรีบกดใครเจอราคาโปรกดเท่านั้นค่ะ
กฎหมายใหม่หลังวันที่ 1 เมษายน ปี 2563 กรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดไปชนคนเสียชีวิต ไม่ว่าเราจะเป็นญาติของผู้เสียหาย หรือว่าเราเป็นเจ้าของรถที่จะต้องจ่ายให้กับคู่กรณี มาฟังกันค่ะว่ากฎหมายใหม่เขาจ่ายกันอย่างไร 1. ให้เบิกจากพรบก่อนค่ะ คนละ 500,000 บาท โดยไม่ต้องต่อรองนะคะ เมื่อพนักงานสอบสวนชี้ถูกผิดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราหรือว่าญาติเราเป็นฝ่ายถูก ให้รับจากพรบของฝ่ายผิดที่ 500,000 บาท ถ้าเราเป็นฝ่ายผิด พรบของเราก็จะจ่ายให้กับคู่กรณีแทนเรา 500,000 บาทค่ะ 2. ถ้าหากมีประกันภาคสมัครใจไม่ว่าจะเป็นประเภท 1 2บวก3บวกหรือแม้แต่ชั้น 3 ธรรมดา กฎหมายใหม่ก็บังคับให้จ่ายไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทต่อคนนะคะ สมมุตินะคะว่าถ้าเราเป็นฝ่ายถูก ญาติเราเป็นฝ่ายถูกชน ให้เรียกจากคู่กรณี ซึ่งถ้าหากคู่กรณีเขามีทั้งพรบและประกันภาคสมัครใจ เขาจะจ่ายดังนี้ค่ะ พรบจ่ายที่ 500,000 บาท ภาคสมัครใจจ่ายอีก 500,000 บาท รวมกันเป็น 1 ล้านบาท และถ้าหากเราเป็นฝ่ายผิด และเรามีทั้งพรบและประกันภาคสมัครใจ พรบก็ช่วยจ่ายแทนเราที่ 500,000 บาท ประกันภาคสมัครใจก็จ่ายแทนเราอีก 500,000 บาท รวมเป็น 1 ล้านบาท โดยไม่ต้องต่อรองเช่นกันค่ะ ทายาทคู่กรณีสามารถปิดจบได้ก็ปิดจบได้ที่ชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ และกรณีที่เราทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภท 1 2บวก3บวกหรือแม้แต่ชั้น 3 ธรรมดา ถ้าหากว่าหน้าตารางกรมธรรม์ระบุความรับผิดต่อบุคคลภายนอกไว้เท่าไหร่ ก็จ่ายเท่านั้นนะคะ